เสียงอ่านพระไตรปิฎกฉบับมหามกุฏราชวิทยาลัยชุด เก้าสิบเอ็ด เล่ม พิมพ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เล่มที่ สามสิบแปด หน้า หนึ่งร้อยเก้าสิบ ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบหก อาพาธสูตร ว่าด้วยทรงแสดงสัญญาสิบประการ แก่พระคิริมานนท์ผู้อาพาธ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีใกล้พระนครสาวัตถี ก็สมัยนั้นแล ท่านพระคิริมานนท์อาพาธได้รับทุกข์เป็นไข้หนัก ครั้งนั้นแล ท่านพระอานนท์เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับ ถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว นั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ท่านพระคิริมานนท์อาพาธได้รับทุกข์เป็นไข้หนัก ได้รับทุกข์เป็นไข้หนัก ขอประทานพระวโรกาส ขอพระผู้มีพระภาคเจ้าได้โปรดอนุเคราะห์เสด็จเยี่ยมท่านพระคิริมานนท์ยังที่อยู่เถิดพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ดูก่อนอานนท์ ถ้าเธอพึงเข้าไปหาแล้ว กล่าวสัญญาสิบประการ แก่คิริมานนท์ภิกษุไซ ข้อที่อาพาธของคิริมานนท์ภิกษุจะพึงสงบระงับโดยพลัน เพราะได้ฟังสัญญาสิบประการนั้น เป็นฐานะที่จะมีได้ สัญญาสิบประการเป็นไฉนคือ อนิจจสัญญาหนึ่ง อนัตตสัญญาหนึ่ง อสุภสัญญาหนึ่ง อาทีนวสัญญาหนึ่ง ปหานสัญญาหนึ่ง วิราคะสัญญาหนึ่ง นิโรธสัญญาหนึ่ง สัพพโลเกอนะภิรตสัญญาหนึ่ง สัพพสังขาเรสุอนิจจสัญญาหนึ่ง อานาปานสติหนึ่ง ดูก่อนอานนท์ ก็อนิจจสัญญาเป็นไฉน ดูก่อนอานนท์ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ อยู่ในป่าก็ดี อยู่ที่โคนไม้ก็ดี อยู่ในเรือนว่างเปล่าก็ดี ย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า รูปไม่เที่ยง เวทนาไม่เที่ยง สัญญาไม่เที่ยง สังขารทั้งหลายไม่เที่ยง วิญญาณไม่เที่ยง ย่อมพิจารณาเห็นโดยความเป็นของไม่เที่ยง ในอุปทานขันธ์ห้าเหล่านี้ ด้วยประการอย่างนี้ ดูก่อนอานนท์ นี้เรียกว่าอนิจจสัญญา ดูก่อนอานนท์ ก็อนัตตสัญญาเป็นไฉน ดูก่อนอานนท์ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ อยู่ในป่าก็ดี อยู่ที่โคนไม้ก็ดี อยู่ในเรือนว่างเปล่าก็ดี ย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า จักษุเป็นอนัตตา รูปเป็นอนัตตา หูเป็นอนัตตา เสียงเป็นอนัตตา จมูกเป็นอนัตตา กลิ่นเป็นอนัตตา ลิ้นเป็นอนัตตา รสเป็นอนัตตา กายเป็นอนัตตา โผฏฐัพพะเป็นอนัตตา ใจเป็นอนัตตา ธรรมารมณ์เป็นอนัตตา ย่อมพิจารณาเห็นโดยความเป็นอนัตตาในอายตนะทั้งหลาย ทั้งภายในและภายนอกหกประการเหล่านี้ด้วยประการอย่างนี้ ดูก่อนอานนท์นี้เรียกว่าอนัตตสัญญา ดูก่อนอานนท์ก็อสุภสัญญาเป็นไฉน ดูก่อนอานนท์ภิกษุในธรรมวินัยนี้ย่อมพิจารณาเห็นกายนี้นั่นแลเบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นไป เบื้องต่ำแต่ปลายผมลงมามีหนังหุ้มโดยรอบเต็มด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆว่าในกายนี้มีผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกม้ามเนื้อหัวใจตับพังผืดไตปอดไส้ใหญ่ไส้น้อยอาหารใหม่อาหารเก่าดีเสลดหนองเลือดเหงื่อมันข้นน้ำตาเปลวมันน้ำลายน้ำมูกไขข้อมูดย่อมพิจารณาเห็นโดยความเป็นของไม่งามในกายนี้ด้วยประการดังนี้ดูก่อนอานนท์นี้เรียกว่าอสุภสัญญาดูก่อนอานนท์ก็อาทีนวสัญญาเป็นไฉนดูก่อนอานนท์ภิกษุในธรรมวินัยนี้อยู่ในป่าก็ดีอยู่ที่โคนไม้ก็ดีอยู่ในเรือนว่างเปล่าก็ดีย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่ากายนี้มีทุกข์มากมีโทษมากเพราะฉะนั้นอาพาธต่างๆจึงเกิดขึ้นในกายนี้คือโรคตาโรคหูโรคจมูกโรคลิ้นโรคกายโรคศีรษะโรคที่ใบหูโรคปากโรคฟันโรคไอโรคหืดโรคไข้หวัดโรคไข้พิษโรคไข้เสื่องซึมโรคในท้องโรคลมสลบโรคบิดโรคจุกเสียดโรคลงรากโรคเรื้อนโรคฝีโรคกลากโรคมองคร่อโรคลมบ้าหมูโรคหิดเปื่อยโรคหิดด้านโรคคุดทราชหูดโรคละอองบวมโรคอาเจียนโลหิตโรคดีเดือดโรคเบาหวานโรคเริมโรคพุพองโรคริดสีดวงอาพาธมีเสมหะเป็นสมุฏฐานอาพาธมีลมเป็นสมุฏฐานอาพาธมีไข้สันนิบาตอาพาธอันเกิดแต่ฤดูแปรปรวนอาพาธอันเกิดแต่การบริหารไม่สม่ำเสมออาพาธอันเกิดแต่ความเพียรเกินกำลังอาพาธอันเกิดแต่วิบากของกรรมความหนาวความร้อนความหิวความระหายปวดอุจจาระปวดปัสสาวะย่อมพิจารณาเห็นโดยความเป็นโทษในกายนี้ด้วยประการดังนี้ดูก่อนอานนท์นี้เรียกว่าอาทีนวสัญญาดูก่อนอานนท์ก็ปหานสัญญาเป็นไฉน ดูก่อนอานนท์ภิกษุในธรรมวินัยนี้ย่อมไม่ยินดีย่อมละย่อมบรรเทาย่อมทำให้หมดสิ้นไปย่อมทำให้ถึงความไม่มีซึ่งกามวิตกอันเกิดขึ้นแล้วย่อมไม่ยินดีย่อมละย่อมบรรเทาย่อมทำให้หมดสิ้นไปย่อมทำให้ถึงความไม่มีซึ่งพยาบาทวิตกอันเกิดขึ้นแล้วย่อมไม่ยินดีย่อมละย่อมบรรเทาย่อมทำให้หมดสิ้นไป ย่อมทำให้ถึงความไม่มีซึ่งวิหิงสาวิตกอันเกิดขึ้นแล้วย่อมไม่ยินดีย่อมละย่อมบรรเทาย่อมทำให้หมดสิ้นไป ย่อมทำให้ถึงความไม่มีซึ่งอกุศลธรรมทั้งหลายอันชั่วช้าอันเกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นแล้วดูก่อนอานนท์นี้เรียกว่าปหานสัญญาดูก่อนอานนท์ก็วิราคะสัญญาเป็นไฉนดูก่อนอานนท์ภิกษุในธรรมวินัยนี้อยู่ในป่าก็ดีอยู่ที่โคนไม้ก็ดีอยู่ในเรือนว่างเปล่าก็ดีย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่าธรรมชาตินั่นสงบธรรมชาตินั่นประณีตคือทำเป็นที่สงบระงับสังขารทั้งปวงทำเป็นที่สละคืนอุปธิทั้งปวงทำเป็นที่สิ้นไปแห่งตัณหาทำเป็นที่สำรอกกิเลสธรรมชาติเป็นที่ดับกิเลสและกองทุกข์ดูก่อนอานนท์นี้เรียกว่าวิราคะสัญญาดูก่อนอานนท์นิโรธสัญญาเป็นไฉนดูก่อนอานนท์ภิกษุในธรรมวินัยนี้อยู่ในป่าก็ดีอยู่ที่โคนไม้ก็ดีอยู่ในเรือนว่างเปล่าก็ดีย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่าธรรมชาตินั่นสงบธรรมชาตินั่นประณีตคือทำเป็นที่ระงับสังขารทั้งปวงทำเป็นที่สละคืนอุปธิทั้งปวงทำเป็นที่สิ้นไปแห่งตัณหาทำเป็นที่ดับโดยไม่เหลือธรรมชาติเป็นที่ดับกิเลสและกองทุกข์ดูก่อนอานนท์นี้เรียกว่านิโรธสัญญาดูก่อนอานนท์สัพพะโลเกอนะพิรตสัญญาเป็นไฉนดูก่อนอานนท์ภิกษุในธรรมวินัยนี้ละอุบายหมายถึงตัณหาและทิฏฐิและอุปทานในโลกหมายถึงคืออุปทานสี่อันเป็นที่ตั้งมั่นถือมั่นและเป็นอนุสัตว์แห่งจิตย่อมงดเว้นไม่ถือมั่นดูก่อนอานนท์นี้เรียกว่าสัพพะโลเกอนะพิรตสัญญาดูก่อนอานนท์สัพพะสังขาเรสุอนิจจสัญญาเป็นไฉนดูก่อนอานนท์ภิกษุในธรรมวินัยนี้ย่อมอึดอัดย่อมระอาย่อมเกลียดชังแต่สังขารทั้งปวงดูก่อนอานนท์นี้เรียกว่าสัพพะสังขาเรสุอนิจจสัญญาดูก่อนอานนท์อานาปานสติเป็นไฉน ดูก่อนอานนท์ภิกษุในธรรมวินัยนี้อยู่ในป่าก็ดีอยู่ที่โคนไม้ก็ดีอยู่ในเรือนว่างเปล่าก็ดีนั่งคูบัลลังก์ตั้งกายให้ตรงดำรงสติไว้เฉพาะหน้าเธอเป็นผู้มีสติหายใจออกเป็นผู้มีสติหายใจเข้าเมื่อหายใจออกยาวก็รู้ชัดว่าหายใจออกยาวหรือเมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าหายใจเข้ายาวเมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ชัดว่าหายใจออกสั้นหรือเมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ชัดว่าหายใจเข้าสั้นย่อมศึกษาว่าจักเป็นผู้กำหนดรู้กายทั้งปวงหายใจออกย่อมศึกษาว่าจักเป็นผู้กำหนดรู้กายทั้งปวงหายใจเข้าย่อมศึกษาว่าจักระงับกายสังขารหายใจออกย่อมศึกษาว่าจักระงับกายสังขารหายใจเข้าย่อมศึกษาว่าจักระงับกายสังขารหายใจออกย่อมศึกษาว่าจักระงับกายสังขารหายใจเข้าย่อมศึกษาว่าจักกำหนดรู้ปีติหายใจออกย่อมศึกษาว่าจักกำหนดรู้ปีติหายใจเข้าย่อมศึกษาว่าจักกำหนดรู้จิตตสังขารหายใจออกย่อมศึกษาว่าจักกำหนดรู้จิตตสังขารหายใจเข้าย่อมศึกษาว่าจักระงับจิตตสังขารหายใจออกย่อมศึกษาว่าจักระงับจิตตสังขารหายใจเข้าย่อมศึกษาว่าจักกำหนดรู้จิตหายใจออกย่อมศึกษาว่าจักกำหนดรู้จิตหายใจเข้าย่อมศึกษาว่าจักยังจิตให้บันเทิงหายใจออกย่อมศึกษาว่าจักยังจิตให้บันเทิงหายใจเข้าย่อมศึกษาว่าจักตั้งจิตให้มั่นหายใจออกย่อมศึกษาว่าจักตั้งจิตให้มั่นหายใจเข้าย่อมศึกษาว่าจักเปลื้องจิตหายใจออกย่อมศึกษาว่าจักเปลื้องจิตหายใจเข้าย่อมศึกษาว่าจักเป็นผู้พิจารณาเห็นโดยความเป็นของไม่เที่ยงหายใจออกย่อมศึกษาว่าจักเป็นผู้พิจารณาเห็นโดยความเป็นของไม่เที่ยงหายใจเข้าย่อมศึกษาว่าจักเป็นผู้พิจารณาเห็นโดยความคลายกำหนัดหายใจออกย่อมศึกษาว่าจักเป็นผู้พิจารณาเห็นโดยความคลายกำหนัดหายใจเข้าย่อมศึกษาว่าจักเป็นผู้พิจารณาเห็นโดยความดับสนิทหายใจออกย่อมศึกษาว่าจักเป็นผู้พิจารณาเห็นโดยความดับสนิทหายใจเข้าย่อมศึกษาว่าจักเป็นผู้พิจารณาเห็นโดยความสลัดคืนหายใจออกย่อมศึกษาว่า จักเป็นผู้พิจารณาเห็นโดยความสลัดคืนหายใจเข้าดูก่อนอานนท์นี้เรียกว่าอานาปานสติดูก่อนอานนท์ถ้าเธอพึงเข้าไปหาแล้วกล่าวสัญญาสิบประการนี้แก่คิริมานนท์ภิกษุไซข้อที่อาพาธของคิริมานนท์ภิกษุจะพึงสงบระงับโดยพลันเพราะได้ฟังสัญญาสิบประการนี้เป็นฐานะที่จะมีได้ลำดับนั้นแลท่านพระอานนท์ได้เรียนสัญญาสิบประการนี้ในสำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วได้เข้าไปหาท่านพระคิริมานนท์ยังที่อยู่ครั้นแล้วได้กล่าวสัญญาสิบประการแก่ท่านพระคิริมานนท์ครั้งนั้นแล อาพาธนั้นของท่านพระคิริมานนท์สงบระงับโดยพลันเพราะได้ฟังสัญญาสิบประการนี้ท่านพระคิริมานนท์หายจากอาพาธนั้นก็แลอาพาธนั้นเป็นโรคอันท่านพระคิริมานนท์ละได้แล้วด้วยประการนั้นแล จบอาพาธสูตรที่สิบอรรถกถาอาพาธสูตรที่สิบอาพาธสูตรที่สิบพึงทราบวินิจฉัยดังต่อไปนี้บทว่าอนุกัมปังอุปาทายะได้แก่ทรงอาศัยความเอ็นดูในพระคิริมานนท์เถระพึงทราบโรคทั้งหลายมีโรคตาเป็นต้นด้วยอำนาจวัตถุจริงอยู่ธรรมดาว่าผู้บังเกิดความเลื่อมใสแล้วไม่มีโรคบทว่ากันนะโรโคได้แก่โรคหูส่วนนอกบทว่าปีนาโสได้แก่โรคจมูกส่วนนอก บทว่ารักขสาได้แก่โรคในที่ใช้เล็บขีดบทว่าปิตตะสมุฏฐานาได้แก่อาพาธที่เกิดจากดีเขาว่าอาพาธเหล่านั้นมีสามสิบสองอย่างถึงในอาพาธที่มีเสมหะเป็นสมุฏฐานก็ในยะนี้เหมือนกันบทว่าอุตุปริณามชาได้แก่โรคที่เกิดด้วยร้อนจัดเย็นจัดเพราะเปลี่ยนฤดู บทว่าวิสมะปริหารชาได้แก่อาพาธที่เกิดด้วยการบริหารอิริยาบถไม่สม่ำเสมอมียืนนั่งนานเกินไปเป็นต้นบทว่าโอปกะมิกาได้แก่อาพาธที่เกิดด้วยความพยายามเบียดเบียนของผู้อื่นมีการฆ่าฟันจองจำเป็นต้นบทว่ากัมมวิปากชาได้แก่อาพาธที่เกิดจากวิบากของกรรมที่มีกำลังบทว่าสันตังได้แก่คุณชาติที่ชื่อว่าสันตะเพราะกิเลสมีราคะเป็นต้นสงบชื่อว่าปณีตะเพราะอัตถะว่าไม่เดือดร้อนคำที่เหลือทุกแห่งมีใจความง่ายทั้งนั้นแล จบอรรถกถาอาพาธสูตรที่สิบ